ก็ <laughs> อืมจริงๆแล้วเราก็คุยคุยกันกันบ่อย มีแค่เราที่รู้ว่า กว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วฟิล์มก็มีความสุขมากๆที่ได้ทำงานกับพี่และสนุกมากๆพี่เก่งมากๆแล้วก็ ฟิล์มไม่สัญญาว่าฟิล์มจะไม่ดื้อแต่ฟิล์มจะดื้อให้น้อยลงรักพี่
ก็ เราคุยกันเยอะมากจริงๆ พี่ไม่รู้ว่า เส้นทางข้างหน้าเราจะต้องไปเจอกับอะไรบ้าง แต่พี่ก็ดีใจ แล้วก็ภูมิใจ ที่เป็นน้องฟิล์ม ฟิล์มเก่งขึ้นมาก มากจริงๆ แล้วพี่ก็ ดีใจที่ ได้มาเจอ นักแสดง ศิลปิน ที่มีคุณภาพ แบบนี้ พร้อมที่จะสร้างงานศิลปะ ไปด้วยกัน พี่ก็ขอแค่ ให้เรา จับมือแบบเนี้ย เดินต่อไปด้วยกัน ล้มไปด้วยกัน ลุกไปด้วยกัน ก็ ขอบคุณ สำหรับทุกอย่าง ที่รักฟิล์ม
และเป็นมิตรภาพที่สวยงามมากจริงนะครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับน้ำตาลและฟิล์ม
ค่ะ น่ารัก
ทำสองวันนี้นะฮะกับงานแฟนมีตของเราได้ดีมากๆเลยนะครับเชื่อว่าลูน่าทุกคนภูมิใจนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะฮะเรามาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะฮะกับทุกๆคนที่มา
ค่ะ ได้เลยค่ะ